แก๊งสาวเฟอร์บี้เต้น TikTok จ้า เมื่อมีเวลาว่างตรงกัน สาวๆเฟอร์บี้ก็จัดทริปเที่ยวทะเลสนุกสนานด้วยกันนะคะ เล่นกิจกรรมเต้น TikTok ได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์และกดติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ